มงคลแห่งชีวิตสถิตอยู่คู่ชะตา โดดเด่นเข้มขลังพลังพุทธคุณบุญฤทธา ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายร่วมพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณสวดภานยักษ์ใหญ่ณวัดไผ่เงินโชตนารามซอยจันทร์สี่สิบสามแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดังมีกำหนดการดังนี้เวลา เก้านาฬิกาพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเวลา สิบสามนาฬิกาพิธีสวดภานยักษ์ใหญ่ เวลา สิบห้านาฬิกาพิธีเจิมฝ่ามือเศรษฐีและครอบหน้ากากพระลักษณ์โดยอาจารย์เอนครยักษ์วัดไผ่เงินโชตนารามจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมพิธีในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเชิญมาร่วมพิธีเสริมชะตาเสริมบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณสวดภานยักษ์ใหญ่ณวัดไผ่เงินโชตนารามซอยจันทร์สี่สิบสามแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม